พระเจ้าอยู่กับเรานี่เคยได้ยินที่ไหนนะ พระเจ้าอยู่กับเราก็อิสยาห์ด้วย อิมมานูเอลพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา ในช่วง สมัยพระคัมภีร์เดิม พระวิญญาณของพระเจ้าจะอยู่กับคนของพระเจ้าเป็นช่วงๆเช่นอยู่กับแซมสันแล้วก็ออกไปอยู่กับโยซาอูลแล้วก็ออกไปพระวิญญาณอยู่กับ ซามูเอลแล้วก็ออกไปประมาณนี้แต่ว่าตั้งแต่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา แต่พระผู้ช่วยที่เสด็จมาในนามของเรานั้นจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปไม่ทิ้งเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเยเรมีย์เกิดขึ้นกับเราแล้ว อย่ากลัวเลยธนากรเอ๋ยเราอยู่กับเจ้าโอ้นี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะไม่ต้องกลัวอีกเลยนะ อย่ากลัวเลยอินเอ๋ยเราอยู่กับเจ้าโอ้เรือเฟือเลย ไก่เอ๋ยเราอยู่กับเจ้าเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราอิมมานูเอลพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราดังนั้น อย่ากลัวเราอยู่กับเจ้าไม่ใช่อยู่เฉยๆแต่อยู่เพื่อ ช่วยกู้เจ้าจากผู้ที่เจ้ากลัวนั้นแน่นอนไอ้สิ่งที่เรากำลังทำมีหลายอย่างที่หวาดเสียวน่าหวาดกลัวแต่พระเจ้าอยู่กับเราเพื่อที่จะช่วยเราให้พ้นจากสิ่งที่กลัวนั้น แล้วก็มาถึงตรงนี้บอกว่า แล้วพระเจ้าก็เหยียบพระหัตถ์สัมผัสปากข้าพเจ้าแล้วตรัสว่านี่แน่เราเอาถ้อยคำใส่ที่ปากของเจ้าการสัมผัส ที่พระเจ้าสัมผัสปากเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงพระคุณของพระเจ้าและการช่วยเหลือของพระเจ้าก็คือเยเรมีย์มี คุณสมบัติไม่พอที่จะทำงานนี้ คือ อ่อนประสบการณ์ถ้าเทียบอายุ20ก็คือยังไม่จบมหาลัยเลยประมาณนี้ใช่แล้วจะไปเทศให้ด็อกเตอร์ทั้งหลายฟังใครจะไปฟังใช่ไหมไปเทศ นักศึกษาที่ยังไม่จบมหาลัยเนี่ยจะไปเทศให้นายกรัฐมนตรีให้กษัตริย์ให้รัฐมนตรีให้ผู้ว่าใครจะไปฟังใช่ไหม เยเรมีย์มีคุณสมบัติไม่พอที่จะ ทำงานของพระเจ้าแต่โดยการแตะต้องสัมผัสของพระเจ้าเป็นพระคุณของพระเจ้า และเป็นการช่วยเหลือจากพระเจ้าทำให้คุณสมบัติที่ไม่ พอนั้นถูกขจัดออกไปคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมนั้นถูกขจัดออกไป เหมือนในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่6ข้อที่7ตอนนั้นอิสยาห์พระเจ้ามาพูดกับอิสยาห์จำได้ไหมอิสยาห์ที่ว่าเราจะใช้ผู้ใดปล่อยผู้ใดจะไปแทนเราอ่ะ อิสยาห์ก็เห็นนิมิตเห็นเซราฟิมบินอยู่มี6ปีกโอ้โหแล้วตกใจมากแล้วก็ เขาก็บอกว่าข้าพเจ้าตายแน่ตายแน่เพราะว่าข้าพเจ้ามีริมฝีปากที่ไม่สะอาดแล้วทูตสวรรค์เซราฟิมก็เอาครีมไปคีบถ่านจากพระนิเวศของพระเจ้ามาแล้วก็แตะที่ริมฝีปากของ อิสยาห์แล้วก็บอกว่าสะอาดแล้ว